สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิตครับ วันนี้เสนอเรื่อง คุณค่าของการฟังอย่างมีศิลปะ ผู้ฟังทุกท่านครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีนักร้องร้องเพลง แล้วไม่มีคนสนใจฟัง จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้ามีนักแสดงแสดงภาพยนตร์แสดงหนังแสดงละครไม่มีคนดูและหากมีคนมาดูแต่ก็ไม่สนใจที่จะฟัง ครูสอนไม่มีนักเรียนฟัง หรือมีแต่ไม่ฟัง นักขายอธิบายลูกค้าไม่ฟัง ลูกค้าถามนักขายไม่ฟัง สิ่งต่างๆเหล่านี้ รับรองได้ว่าเกิดความโกลาหลและยุ่งวุ่นวายแน่นอนครับ ฉะนั้นการไม่ฟังเนี่ยจึงทำให้พังในที่สุด คุณค่าของการฟังนั้นมีมหาศาลมากทีเดียวนะครับจะได้รู้ถึงเจตนารมณ์จะได้รู้ถึงคุณสมบัติจะได้รู้ถึงประโยชน์ที่ได้รับจะได้รู้ว่ากำลังสื่อสารอะไร บนโลกใบนี้ในสังคมปัจจุบันคนไม่ฟังคนมีมากมายนะครับมีให้เห็นผ่านสื่อมากทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนในโลกโซเชียลนะครับในเรื่องของโทรทัศน์ เราจะเห็นผู้คนไม่ฟังกันมากมายมหาศาลทีเดียวครับ แต่กฎนะฮะหรือสิ่งที่เดลคาร์เนกี้ได้สอนเอาไว้ก็คือว่าการให้เกียรติการให้ความสำคัญกับผู้คนสิ่งนั้นก็คือการฟังอย่างมีศิลปะ การให้เกียรติด้วยการรับฟังแล้วมีภาษากายที่เหมาะสมมีการต่อมีถ้อยคำที่มารองรับฉะนั้นครับการฟังจะทำให้เรานั้นมีสังคมที่กว้าง มีโอกาสที่มหาศาล จะเป็นถังข้อมูลที่เกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลาจะมีข้อมูลจะมีข่าวสารจะมีเรื่องราวดีๆขึ้นมาเข้ามาในชีวิตของเราทุกสิ่งที่กล่าวมาเกิดขึ้นจากการฟังครับ ดังนั้นครับชีวิตของเราต้องดำเนินต่อไปการใช้ชีวิตอยู่ในสังคม สิ่งสำคัญนอกจากจะสื่อสารดีพูดเก่งพูดเป็นแล้วแล้วก็การตั้งใจฟังอย่างมีศิลปะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งและสิ่งหนึ่งที่สำคัญยิ่งครับ มีหลายหลักสูตรนั้นฝึกและสอนให้คนพูดเป็นพูดเก่ง อีกไม่นานก็น่าจะมีหลักสูตรที่พัฒนาหรือสอนหรือให้แนวทางผู้คนในสังคมได้รู้จักหรือสร้างทักษะศิลปะในการรับฟังครับเพื่อให้โลกของเรานั้นสงบสุขมีเรื่องราวดีๆต่างๆมากมายให้ได้เรียนรู้นี่คือสิ่งดีๆที่ WLDC สร้างสรรค์อยู่เคียงข้างผู้คนในสังคมครับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ